ตาเล็เลลยเมื่อใตลเลทาแต่เวลามีเลตาสาลอดแทนแลก็ฮีปูแต่เวลาดีเนาะตาสารลอดแทนแลก็ฮีปูนาหนาหูนาเตอแล่แลเลคอคอเตทีทีเล่แมคลีแม e คลีเตอฮีฮีเลจจเตออ อเล็ขอปูขอปูเตอรูลอจูลอเล็ขอโบขอโบเตอร์แบะออนแบะออเล็ฮือเพอฮือเพอเตอร์เอชาเอชาเล็กขีปูขีปูเตอเนอือเนอือเลนหาเดตาสารทอดเล็กะฮีปูนานาหูนาเตอแลแลเลขกอขอเตอทีทีเลแมคลี แมคลีเตอร์ฮีฮีไลจืดจืเตอร์ออออเลิกขอปูขอปูเตอร์จูล่อล,ะละอจู่ลอเลิกขอโบขอโบเตอร์แแะออ์และอละอเลิกฮอเพอฮือเพอเตอร์เอชาเอชาเลขีปูขีปูตอร์นออเนอืเนอลนาเด ตลลเลอทาได้ยเน่มืจอก็เวลาตลลุเลอเพื่อมามีโพสะโหเปลือเลอแก้มหมแก่ปาเสรือผ่านนี่เนาะแพ้สั่รอล้วอโพเมียกานี่ไม่ได้ไม่าอโพดมิโมเมียซะกันี่เวลาก็มามีเวลาดักก็ฮ่าเปลือาโพดออืวิตัลเลอทาได้เปลือยอวีอเก้ืออวีอเก พุทธะโหเลอกนาเวดกนาอากนาเวดมีมาบาสะไอชุมซะเลแกตะลึบเลือดเลือดยะคอมิยอดีอีเนาะและขอที่มีคอมิยอมีเวดาดีอีเดคิม no. ีดิมีเนชุมซะเลตะลบเลเเออกโซโลซาโลเนาะเฮเตนโหอกนุโคเป hệ lớp phu giáo hồ nề mà lo xây nhà nhuệ nhua lỡ ổ lỡ khi mi là là nó mà bà cả lỡ bây nhuệ nhua âm mu đa lỡ mi lỡ mi nè mà em đã mu đa lo bảo em đã lẽ Nó, bữa đây đi sau nhua lỡ bực mẹ ghê khó mẹ ghê bực mẹ ghê nà

อเวเน่ก็แบโตเชื่อมาเชื่อลอซาบบมึนลายเชื่อเสอลอซาบบบอุกกาอุตเนโลซาแค่เหล่กแคเิก็มีก็จ่าไม่รู้มีไม่พลีรมีเนี่ตัวเซบาก็มาอเวดก็มีบุมแม็กซิมิโตะเนี่ยเป็นที่ถปกจื้อไม่ตวันนี่บุมาดัเซนปกขอไม่ตัะดัเดบุเลดัเซบาปักเพื่อไม่ตัวดัเบุซักจุล้อเต่าต่าบุ้มก็พาพุ่นลอตลอ แต่สุมาการดาวลาซาไปขี้ปูไม่ต้วยดาว่ออาดาวเดออาซาก็เปิดดาวกี่เพือหล่อไปเอกก็เปิดดาวกี่เือหล่อแต่ก็มีแดดแล้วบขี้บนลอยเนี่ยแต่ก็มีแดดแล้วแกไปเหนื่อยไปเหนื่อยเนี่ยอับลืออาโปโอเวดาก็มีอามูอันดาโอเวดาก็มีชมซาเลตะลึบเลยดึบเลยเนี่ยเออเพื่อกึะืเราด้กว่าคอมีหอมีเวดาต่มีคีมีดีเนาะ